สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับ Admin Ploy คนเดิม เพิ่มเติมคือวันนี้เราจะมารีวิวหนังสือสุดคลาสสิก ที่เรียกว่าเป็นต้นกำเนิดของวรรณกรรมตะวันตกเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ มหากาพย์โอดิสซี The Odyssey ฉบับปกแข็ง แปลโดยคุณสุริยาฉัตร ชัยมงคลค่ะ หนังสือเล่มนี้จะพาเราไปผจญภัยกับการเดินทางกลับบ้านที่แสนยาวนาน และเต็มไปด้วยอุปสรรคของโอดิสซีอุส วีรบุรุษแห่งสงครามกรุงทรอยค่ะ แอดมินเลือกหนังสือเล่มนี้มา เพราะอยากรู้ว่าทำไมเรื่องราวที่แต่งขึ้นเมื่อหลายพันปีก่อน ยังคงเป็นที่นิยมและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ เสียงเพลงลึกลับคลอเบาๆ ฉากแสงสลัวในถ้ำ โอดิสซีอุสถูกมัดอยู่กับพื้นถ้ำ ส่วนไซคนอบกำลังกินคน ไซคนอบเสียงทุ้มต่ำน่ากลัว แกเป็นใครกล้าดียังไงมาบุกรุกบ้านของข้า โอดิสซีอุสเสียงเจ็บปวดแต่ก็ยังคงความกล้าหาญ ข้าคือนักเดินทางหลงเข้ามาในถ้ำนี้ ข้าขออาหารและที่พักพิงเท่านั้น ไซคนอบหัวเราะเสียงดัง อาหารหรือข้าจะให้เจ้าเป็นอาหารของข้าเอง ไซคลอปจับลูกเรือของโอดิสซีอุสกินต่อหน้าต่อตา โอดิสซีอุสตะโกนด้วยความโกรธแค้น นี่แกมันไม่ใช่คนแล้ว แกมันเป็นสัตว์ร้าย ไซคนอบยิ้มเยาะ ข้าคือไซคลอปไม่มีใครกล้าต่อกรกับข้าได้หรอก กินลูกเรือคนสุดท้าย โอดิสซีอุสคิดในใจ เราต้องหนีไปจากที่นี่ เราต้องรอดชีวิต ความกล้าหาญไม่ได้หมายถึงการปราศจากความกลัว แต่คือการเอาชนะมัน จากฉากเมื่อกี้เป็นส่วนหนึ่งของการผจญภัยของโอดิสซีอุสที่ต้องเผชิญหน้ากับอสูรไซคนอบตาเดียวค่ะ ซึ่งการเอาชนะไซคลอปเป็นเพียงแค่หนึ่งในอุปสรรคมากมาย ที่เขาต้องเจอในการเดินทางกลับบ้านเกิดเมืองนอน เนื้อหาหลักเนื้อหาหลักของหนังสือเล่าถึงการเดินทางอันยาวนาน สิบ ปีของโอดิสซีอุสหลังจากจบสงครามกรุงทรอยกว่าเขาจะกลับถึงบ้านที่อิธากาได้ ต้องเจอทั้งเทพเจ้าโปเซดอนที่ไม่พอใจ อุปสรรคจากสัตว์ประหลาดต่างๆ ทั้งไซคลอปเซอร์ซี และต้องต่อสู้กับกลุ่มชายที่เข้ามาหวังจะแต่งงานกับภรรยาของเขา เพเนโลพี และยึดครองบัลลังก์ค่ะ ตัวละครที่น่าสนใจ นอกจากโอดิสซีอุสแล้วก็คือเพเนโลพี ภรรยาของเขาที่ต้องอดทนรอคอยการกลับมาของสามี และใช้สติปัญญาในการต่อต้านกลุ่มชายที่ต้องการจะยึดครองบัลลังก์ อีกคนคือเทเลมาคัส ลูกชายของโอดิสซีอุสที่ต้องเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว เพื่อปกป้องแม่และบ้านเมืองของตนเอง แอดมินชอบที่หนังสือเล่มนี้ แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญ ความอดทน สติปัญญา และความสำคัญของครอบครัวค่ะ ถึงแม้ว่าโอดิสซีอุสจะเป็นวีรบุรุษที่แข็งแกร่ง แต่เขาก็มีความผิดพลาด มีความอ่อนแอและต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากคนรอบข้างเหมือนกัน จงอย่าตัดสินใจในขณะที่โกรธ เป็นข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้เลยค่ะ สิ่งที่ไม่ค่อยชอบ อาจจะเป็นสำนวนภาษาที่ค่อนข้างเก่า ถ้าใครไม่คุ้นเคยกับวรรณกรรมคลาสสิก อาจจะต้องใช้เวลาทำความเข้าใจสักหน่อยค่ะ หนังสือเล่มนี้เหมาะกับคนที่ชอบอ่านเรื่องราวการผจญภัย ชอบวรรณกรรมคลาสสิก และคนที่กำลังมองหาแรงบันดาลใจในการต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆในชีวิตค่ะ แอดมินให้คะแนนหนังสือเล่มนี้ สี่ห้าทับห้า ดาว ค่ะ เพราะเป็นเรื่องราวที่สนุกเข้มข้นและมีข้อคิดดีๆมากมาย สรุปแล้วมหากาพย์โอดิสซีเป็นหนังสือที่คุ้มค่าแก่การอ่านค่ะ ถึงแม้ว่าเรื่องราวจะผ่านมานานหลายพันปี แต่ก็ยังคงเป็นแรงบันดาลใจและให้ข้อคิดกับเราได้เสมอค่ะ ใครที่สนใจอยากจะลองอ่านมหากาพย์โอดิสซี สามารถกดลิงก์ที่อยู่ข้างล่างเพื่อสั่งซื้อหนังสือได้เลยนะคะ ใครเคยอ่านแล้ว หรือมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บายบายค่ะ